มาได้เลย แคปรูปนี้ไว้แล้วก็มา พี่เก่งขี้เหนียวหรือเปล่า มันไม่เหนียวอะพอออกมาแล้วมันก็ขาด แต่ถ้าเหนียวเนี่ยมันจะออกมาท่อนเดียวใช่ไหม ขี้เหนียวเนี่ยคือยังไงอะ มันจะแบบขมิบแล้วมันไม่ขาดหรือว่าไง งงเลย
อะไร
จะรั่วเลยนะ แต่ก็ขมิบขาดทุกรอบนะ ครับไว้วันนี้อีกกี่วัน ใช้ได้กี่วันมีคนถามคำถามนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวพี่ถามเขาให้นะ เอาเป็นว่าว่างวันไหนก็เข้ามากินแล้วกัน ใช่ ผมจะบอกให้เลยว่าบางทีแล้วก็การพูดการอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรานั่งกินขี้อยู่แล้วก็คุยเรื่องข้าวกันโอ้ยไม่ใช่นั่งกินข้าวแล้วก็คุยเรื่องขี้ มันไม่ควรนะ ใช่
น้องที่ได้รางวัลเอาไปลง ได้รางวัลเมื่อคืน
จอยบอกพี่มีแฟนใหม่แล้วไม่มีหรอกฮะ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดตัว
ฝากเขียนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค โหไม่ได้มันโชว์ไม่ได้ เดี๋ยวมันบินพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้มันมีข้อบังคับอยู่ พูดไม่ได้ พี่เก่งทำไมผอมจังผอมเหรอ ต้องสวยมาก่อนเลยใช่ไหมแฟนพี่อะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องสวยมาก่อนหรือว่า ต้องอะไรมาก่อนเราอยู่ที่ว่าเรา ช่วงที่เรา <coughs> ไม่มีใครหรือว่าช่วงที่เรา กลัวผีนะ ใครทักเข้ามาคุยกับเราบ่อยที่สุด สวัสดีครับ สำลักเลยเหรอ กินยังไงให้เสื้อขาวไม่เปื้อน แต่เมื่อวานหนูโดนพาดพิง ถ้าซื้อบ้านพี่ด้วย ยิ่งจะเป็นประเด็นไหม ประเด็นอะไรครับ เป็นประเด็นอะไรครับ พี่ก็คุยพี่ก็ พูดไปเรื่อยนี่พี่จะบอกให้เมื่อวานเนี้ย พี่จะบอกให้เมื่อวานเนี้ย ที่ทาร่าเขาลบเพื่อนออก ทุกคนรู้หรือยังว่าเพราะอะไร ที่ทาร่าเนี่ยเขาลบเพื่อนออกเนี่ย ที่อยู่ดีๆแล้วเขาก็ลงไลฟ์ไปเลยเนี่ยเพราะอะไรรู้ยัง สวัสดีเหินฟ้าด้วย ไม่ใช่เพราะเจอรังควาน ที่ทาร่าเขาลบเพื่อนออกเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าพี่เนี่ย ไปพูดในไลฟ์บอกว่าเขาเป็นเมียเก่า แล้วเราไปพูดตอนไหนวะเขาบอกว่ามีคนไปคอมเมนต์บอกเขาว่าพี่เก่งไปพูดทาร่าเสียหายหายบอกว่าเขาเป็นเมียเก่า คุณรู้ แล้วเขาก็ลงไลฟ์ไปเลย พี่เก่งรู้จักพี่แจ็คสุพรรณไหม เขาบอกว่าทาร่าเขาบอกเราเข้าไปในไลฟ์เขาเมื่อวานเนี้ย เข้าไปในไลฟ์เขา แล้วก็เลยถามเขาถามเหตุผลว่าอ้าว ทาร่าทำไมไปลบเพื่อนพี่ออกทำไมงง ทาร่า ทาร่าไม่ใช่ซาร่า เออ เราไปพูดตอนไหนวะผมก็เป็นเมียเก่าแต่เมื่อวานเนี้ยไอ้วัน เนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาเรียนอยู่ออสเตรเลียเราเนี่ยก็ไปทำงานไปถอนขนจิงโจ้อยู่ที่ออสเตรเลียตอนนั้นน่ะ เออแล้วเราไปพูดตอนไหนว่าเป็นผัวเมียเป็นเมียเก่า บางทีแล้วความตลกเนี่ยมันอาจจะไม่ตลอดก็ได้นะ เสียงดังจังค่ะอ๋อ อยู่กับทัวร์จีนนะ อย่าไปสนใจ ได้ โอเค อ๋อพี่บอกว่าไม่ใช่คนคุยเก่าแววตาดูเศร้านะไม่ได้เศร้าหรอกครับแค่ดูเครียดๆอ๋อเป็นคำพูดประจำเออพี่จำได้แล้วพี่พูดว่า เป็นแฟนเก่า พี่บอกว่าเป็นแฟนเก่า แต่ กำลังจะมาคบกันใหม่ ใช่ไหมพูดอย่างนี้ไหม โอ้ยกูปวดหัวไอ้นี่จริงๆเลยเอาออกไปดิเนี่ยรับสบู่รับสบู่มึงจะอะไรจะเก็บสบู่หรืออะไรเนี่ยไปออกไป โอ้ พิมพ์อยู่นะรับสบู่รับสบู่จะเก็บสบู่หรือว่าอะไรวะ เออใช่พี่ก็บอกกับทุกคนนะเวลาใครพูดแล้วเขาจะไปอินอะไรไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะบางทีแล้วคนที่บางที
บอกว่าร้านมีสบู่ขายด้วย
อ๋อที่ร้านมีสบู่ขายด้วยอ๋อโอเคมา นี่ แล้วก็ถ้ามาที่ร้านเนี้ย รับสบู่นี่มารับที่นี่เลย มารับที่ร้านนี่เลย มารับที่ร้านแต่ว่าขายนะอันนี้ไม่ได้แจกนะ ที่ร้านมีสบู่ขาย ที่ร้านมีสบู่ขาย อยู่ตรงข้ามปั๊มเอสโซ พูดเล่นๆก็เอาไปเป็นเรื่องเป็นราวคือบางทีแล้วอะ เลเวลอะมันต่างกันเขาอยู่เลเวลในที่ระดับสูงแล้วเขาเรียนสูงบางทีแล้วคำพูดที่เราพูดเล่นคำพูดที่มันดูแย่เนี่ยหรือว่า เขาอาจจะไม่รู้หรอกครับว่าเราพูดเล่นพูดจริงอะไรเงี้ย เราก็พูดอย่างนี้ประจำเวลาเราไปแซวใคร มีคนชอบถามไงถามกันเยอะแล้วก็บอกอ๋อเป็นแฟนเก่าแต่จะกลับไปคบกันใหม่ขนาดจอยที่อยู่ที่ร้านน่ะ จอยที่ขายที่หั่นปลาหมึกอยู่มีคนถามน้องเสื้อแดงคือใครครับแฟนใหม่เหรอผมไม่ใช่แฟนใหม่ครับเป็นแฟนเก่าแต่จะมาคบกันใหม่ สวัสดีครับคุณเก่งตอนนี้ทุกคนรุ้นน้องเนยกับพี่เก่งมากๆพี่เก่งเปิดร้านกี่โมงครับตอนเย็นครับวันนี้ปลาหมึกมา4 โมงเย็น วันนี้ปลาหมึกมาช้าหน่อยวันนี้ปลาหมึกมา4 โมงเย็นเพราะว่าทำไม่ทันปลาหมึกทำไม่ทัน ขายของที่บางปูครับ กี่คนก็เลิกทำไมชีวิตไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์คือจริงๆแล้วจะมีเมีย20 คนแล้วก็เลิก20 คนมันก็ไม่แปลกเพราะว่า ผมจะอธิบายให้คุณฟังแบบนี้ ผมจะอธิบายให้คุณฟังแบบนี้ทุกครั้งที่เวลาผมไปคบใครหรือว่าทุกครั้งที่เวลาผมไปทุ่มเทใครผมก็ไม่เคยไปกู้เงินของคุณเนี่ยเอามาส่งเสียผู้หญิงคนนั้นและทุกครั้งที่เวลาเราทะเลาะกันเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาปวดหัวกับผมเพราะว่าเวลาผมจะไปง้อเขาเนี่ยผมก็นั่งรถไปของผมเองหรือว่าผมก็นั่งเครื่องไปของผมเองหรือว่าผมก็นั่งรถไฟไปเองทุกครั้งที่เวลาเราอยู่ด้วยกันเราไปกินอะไรกันเงินก็ไม่ได้เอาเงินคุณมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะมีเมียอีก10 คน20 คนหรือว่าอีก100 คนหรือว่า1,000 คนเนี่ย มันก็เรื่องของผม ถูกไหมอะ ถูกไหม บางคนก็งงว่าโหทำไมมีแล้วก็เลิกมีแล้วก็เลิกมีแล้วก็เลิก แต่ทุกครั้งอะที่เราเลิกเนี่ย ปรบมือก็ ทุกครั้งที่เราเลิกเนี่ย เราก็เลิกด้วยตัวเราเอง เราไม่ได้ให้ใครมาเดือดร้อนกับเราด้วยแต่ว่า บางทีแล้วพวกคุณก็เดือดร้อนกันเยอะจนเกินไปมาถามเลิกกันเพราะอะไรคะเลิกกันสาเหตุอะไรคะแล้วกลับไปอยู่ไหนแล้วอยู่ตรงไหนอยู่ด้วยกันมีปัญหาเพราะอะไรแล้วลูกใครจะเลี้ยง บางทีก็ปวดหัวนะ ปวดหัวไหม ทุกคนมีเหตุผลเสมอพี่เก่งร้องเพลงเพราะ ปรบมือแล้ว ไม่มีใครอยากจะเปลี่ยนแฟนบ่อยๆใช่ น่าจะเปลี่ยนเพราะว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่ามันกระแสมันเริ่มตกแล้วไงก็เลย เราก็เลยสร้างกระแส เพราะการหย่าแล้วก็ทะเลาะกัน อยู่คนเดียวสบายใจพี่ปรบมือแล้วเหรออ่ะปรบจนมือแตกแล้ว ใครจะกินหมดโอ้ เยอะจะตาย ตายพอดีกินหมดนี่ แอลโสดไหมคะไม่รู้ดิทำไมไม่ถามเขาอะ มาถามผม ผมจะบอกว่าคนที่ผม เลิกไปแล้วหรือว่าคนที่ผมไม่ได้